ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดถ้ำ เขาพิทักษ์นะครับ จังหวัดปราจีนบุรี บรรยากาศสวยงามมาก บรรยากาศร่มรื่นมากนะ วัดถ้ำเขาพิทักษ์ สวยงาม นี่นมัสการพระพุทธเทพ นิมิตรัตนมณี ถ้ำมุจลิน นิมิตรัตนมณี อันนี้ด้านบนก็จะเป็นทาง ไปขึ้นถ้ำนะ เดี๋ยวเราจะไปถ้ำกันนะครับ ขึ้นไปบนถ้ำกัน ครับ เดี๋ยวเราไปด้านบนกันนะครับ ข้างบนก็จะเป็นถ้ำ นะครับ สองฝั่งก็จะเป็น องค์พญามุจลินนะ ทั้งสองฝั่งเลย เรียกว่าบันไดนาคนะครับ โอ้สวยนะครับเนี่ยบรรยากาศดีมากเลย เราจะได้ยินเสียงลมพัดแล้วก็เสียงไม้ไผ่ ลั่นนะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับ โอ้ไม้ไผ่ต้นสูงยาวมากนะเนี่ย
ปิดคลิปหน้าโดเลยอ่ะ ไม่สวยเลยอ่ะ
นี่ก็จะเป็นบันไดเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะ โอ้ ทำสวย นะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ เราก็จะขึ้นไปชั้นที่2นะครับบันไดชั้นที่2โอ้มีระเบียงไม้ด้วยนะด้านบน มีระเบียงไม้ด้วย นี่บรรยากาศหน้าถ้ำนะมีถ้ำช่องเล็กช่องน้อยด้วยนะครับเนี่ย เห็น มีรากไม้ มี หินย้อยด้วยนะ หินย้อยในหน้าบริเวณถ้ำ รากไม้ โอ้มีระเบียงไม้สวยนะครับเนี่ย นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบพระด้านบนกันนะครับ นี่ด้านบน ด้านโถงนะ สวยมากเลย นะ โอ้โห สวยครับสวย สวยมาก เดี๋ยวเรากราบพระก่อน นะ กราบพระตรงนี้ ทางด้านนี้จะมี นะองค์ ปฐมนะองค์พระปฐมนะแล้วสมมาสัมพุทธเจ้า สององค์ นะครับแล้วก็ หลวงปู่มั่น นะตรงนี้ก็เป็น หลวงพ่อโต พรหมรังสีนะครับ ถัดมาก็เป็นพระนาคปกนะครับ แล้วก็พระบรม สารีริกธาตุ นะพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านบน นะครับเดี๋ยวเราดูวิวพระบรมสารีริกธาตุ นะพร้อมกับวิวของถ้ำไปด้วยนะ นี่สวยมากนะครับนี่ อยู่ถ้ำ สวยนะ ลมพัดเย็นนะครับ เนี่ยเห็นเป็นหินปูนนะเห็นย้อยอันนี้หินย้อย นะหินย้อย ในด้านล่าง ลมเข้าตลอดนะครับ ผนังถ้ำสวยนะ ผนังบน มีปล่องอากาศด้วยนะด้านบนนะ สวยงามนะ กระถิกจะใหญ่นู่นน่ะนู่นน่ะกระถิกมี เห็นปะ ก็ สำหรับบนถ้ำ เขาข้ามถ้ำเขาเทพพิทักษ์นะครับ เดี๋ยวก็ขอจบ คลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ